จากร้านค้าใน Shopee ครับผมก็อันนี้ที่คุณลูกค้าส่งตัวสินค้ามาเป็นตัวหูฟังออมติงเนาะก็อันนี้ที่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาก็คือว่าไอตัวหูฟังเนี่ยก็คือว่าไฟไม่เข้าอันนี้ผมรูปโดยรวมเลยกันก็คือว่าไฟทั้งตัวเคสกับตัวหูฟังก็คือไม่เข้าอันนี้ที่ผมสรุปโดยรวมเนาะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมา test ให้คุณลูกค้าดูเนาะก็อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูตัวของตัวสินค้าลูกค้าก่อนเนาะแล้วก็อันนี้ผมชี้แจงนิดนึงว่าอันนี้คือตั้งแต่ทางร้านได้รับสินค้ามาทางร้านได้มีการตรวจสอบแล้วเนาะก็ปรากฏว่าสินค้าเป็นปกติเลยก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาถ่ายวิดีโอให้คุณลูกค้าดูเนาะ ก่อนอื่นเลยอันนี้ตัวกล่องสินค้าลูกค้าเนาะทางร้านก็ทางผมก็ได้มีการเอาเทปไอ้ที่มันแปะไอ้ตัวหูฟังอ่ะเนี่ยเอาออกแล้ว โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันเนี้ยก็ออกไปที่เรียบร้อยเนาะ มันจะเป็นพลาสติกใสๆที่ปิดไอ้ตัวหูฟังแล้วก็เอาออกไปที่เรียบร้อย ทีนี้มาที่ตัวสินค้าอันนี้ตัวสินค้าเนาะตัวหูฟังออมติงแล้วก็ตัวสายชาร์จลูกค้าส่วน accessory อย่างอื่นที่เนี่ยเป็นพวกไอ้ ยางอะไรพวกเนี้ยก็อยู่นี่เนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตวางไว้ด้านล่างเนาะ โอเค ทีนี้มาประเด็นหลักเลย โอเคเดี๋ยวผมจะตั้งไว้อย่างนี้นะ ครับผมแล้วก็อันนี้ตัวสินค้านะผมก็จะทำการเสียบลงไป อันนี้หัวอะแดปเตอร์ของทางร้านเนาะผมก็ได้การเสียบลงไป ครับผมอันนี้เสียบไป นี่เนาะก็เนี่ยไฟขึ้นเลยไฟสีขาวขึ้นเห็นปะ อันนี้ผมชี้แจงนิดนึงนะว่าถ้าเกิดในกรณีที่ว่าถ้าเกิดแบตเตอรี่ไอตัวของมันเต็มไฟมันก็จะติดแต่ว่ามันติดสักพักหนึ่งเนาะแล้วมันก็จะดับไปอันนี้เขาเรียกแบตเตอรี่ไอตัวของตัวกล่องเก็บมันเต็มแล้ว มาในส่วนของตัวหูฟังเหมือนกัน ตัวของหูฟังเนี่ยเห็นปะไฟมันดับอยู่ในกรณีที่ว่าถ้ามันชาร์จอยู่เนี่ยไฟคือมันจะขึ้นไฟอยู่เนาะแต่ว่าถ้าเกิด ในกรณีที่ว่าถ้าเกิดมันแบบเต็มแล้วมันก็จะเหมือนคล้ายๆตัวกล่องเลยก็คือว่าสักพักนึงมันก็จะดับเหมือนกัน เช่นเดียวกันเนาะ เดี๋ยวผมเอาออกมาก่อน แบบนี้เลย ก็เนี่ยเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนึงเดี๋ยวมันก็จะดับไปเพราะว่าคือ เหมือนมันเต็มแล้วแบบนี้เลยครับผมเห็นปะสักพักนึงมันก็จะเต็มแล้วมันก็จะดับไป ครับผมประมาณนี้เลย ก็อย่างที่ลูกค้าบอกว่าประเด็นที่ว่าไฟมันแบบว่ามันไม่ติดเนาะอันนี้ก็จะมีแบบอันนี้ที่ผมตั้งสมมติฐานนะครับมี2อย่างก็คือว่าในส่วนของไอหัวอะแดปเตอร์เนี่ยอันนี้อาจจะของคุณลูกค้ามีปัญหาหรือเปล่าในช่องเสียบมีปัญหาหรือเปล่ากับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าในส่วนของ ไอ้พลาสติกที่เมื่อกี้ผมบอกนะมันจะมีพลาสติกไอ้ที่ปิดไอ้ตรงขั้วตรงนี้อยู่อันนี้คุณลูกค้าเอาออกหรือยังครับผม เพราะว่าถ้าเกิดยังไม่เอาออกเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าไอ้ตัวพลาสติกมันจะไปปิดไอ้ตรงขั้วเนาะซึ่งทำให้ไอ้ตัวไฟมันไม่เข้า เพราะนั้นไฟมันจะไม่เข้าเลยทางไอ้ตัวหูฟังไอ้เนี่ยตัวเนี้ย ทั้งสองขาครับผม โอเคส่วนสายชาร์จอันนี้สายของคุณลูกค้าไม่มีปัญหานะอันเนี้ยเดี๋ยวผม test กับไอตัวหัวอะแดปเตอร์ตัวอื่นด้วย ครับผม โอเค เนี่ยปกติเลย ครับผม โอเค ก็เดี๋ยววันนี้ผมอาจจะทำเป็น2คลิปแล้วกันเพราะว่าคือเดี๋ยวอีกคลิปนึงผมจะ test ในส่วนของการเชื่อมต่อให้ดูครับผมเพราะว่าอันนี้จะเอาประเด็นหลักๆก่อนเนาะที่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาก็คือว่าเรื่องของว่าไฟสถานะคือไม่ติด ก็ไหนๆส่งมาแล้วผมก็เดี๋ยวจะ test ในส่วนของการเชื่อมให้ด้วยครับผม โอเค ก็ไอการเชื่อมอันนี้ผมบอกก่อนแล้วกันนะว่าผมมี test แล้วก็มีรีไปแหละ มีรีให้แล้วก็เช็คให้ด้วยก็เนี่ยเช็คได้ปกติเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอแยกเอาสายออกมาก่อนเนาะ โอเค ทีนี้ โอเค
รู้ได้ไงว่าลุงมาแล้วอ่ะเขาก็ทักในไลน์
ทีนี้เดี๋ยวผมทำการกดล็อกเครื่องก่อน ครับผม โอเค เดี๋ยวผม นี่เนาะผมเตรียมแล้วโทรศัพท์ผมเตรียมเรียบร้อยครับผม โอเคทีนี้ ภายหลัง อันนี้เนาะโอเค โทรศัพท์ผมทำการปลดล็อกอะไรเรียบร้อยแล้วทีนี้ เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมต่อนะเดี๋ยวผมให้ไฟมันขึ้นสถานะก่อน ครับผมโอเคเมื่อไฟอันนี้เนาะให้เอาออกมาก่อนข้างขวาออกมาก่อนเนาะ ข้างขวาออกมา พอข้างขวาออกมาเสร็จเอาข้างซ้ายออกมาตามให้มันทำการจับคู่กัน เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปเนาะ